อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ขับรถผ่านถนนราชดำเนิน มีข้อมูลบอกไว้ครับอาจารย์ว่าคนยากคนจนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานอนมากขึ้นมาคอยอาหารมากขึ้น เส้นทางสายนี้มันจะจบลงตรงไหน
ผมว่าวันนี้มันต้องร้อนถึงเทวดาแล้วล่ะ ลำพังพวกเรานี่ ดิ้นรนแก้กันมาแล้วก็ช่วยได้ทีละร้อยคนพันคนแต่ถ้าเทวดาโดดลงมาเล่นเนี่ย มันจะช่วยได้ทีเป็นล้านคน
ครับ
เทวดาในที่นี้หมายถึงครม.เนี่ยครับ ตั้งแต่หัวหน้าเทวดาอะไรหัวหน้าครม.นี่นะ
อ่า หัวหน้านิด
หัวหน้านิดท่านท่านหัวหน้านิดนี่แหละ
ท่านนายก
ถ้าฟังพระเจ้าอยู่หัวดีๆแล้วเก็ตนะอย่าไปฟังแบบนักวิชาการที่เอาแต่ท่องตำราไอ้ที่เขาทำจริงๆสำเร็จมากับมือนี่แหละ
ครับ
เอามาทำจริงๆนะครับดินต้องดีอันนี้ก็เป็นมติทั้งโลกนะครับ กระทรวงเกษตรโลกชาวบ้านเขาเรียกกระทรวงเกษตรโลกหรือที่เรียกว่า Food and Agricultural Organization เอฟ เอ โอ น่ะ ชาวบ้านอย่างผมเนี่ยเรียกว่ากระทรวงเกษตรโลก เขาเห็นหายนะว่ามนุษย์จะไม่มีกินกันทั้งโลกเขาเลยตั้งเป้าหมาย เอส ดี จี ข้อสองว่า Zero Hunger ทีนี้ ไอ้คนอดอยากมันจะเป็น zero เป็นศูนย์ได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากดินเพราะอาหารมันโผล่มาจากดิน จะเลี้ยงปลาก็ต้องตั้งอยู่บนดินนะครับ
ครับ
บ่อถ้าไม่มีดินเอาบ่อไปไว้ที่ไหน
อืม
ก็ต้องดินดีถ้าดินดีปลาจะโตกุ้งจะโตดีเพราะฉะนั้นดินต้องดีจึงมีอาหาร
ครับ
จากบ่อปลา จากบ่อกุ้ง
ไม่ใส่อาหารถ้าดินดีจุลินทรีย์มีตัวแพลงก์ตอนมีทุกอย่างปลาโต
ใช่ครับเหมือนคลองอะครับ
อืมไม่เคยใครใครไปเลี้ยง
ในคลองในหนองไม่ไม่ต้องให้อาหาร แล้วปลาในหนองน้ำธรรมชาติเนี่ย มันกินแพลงก์ตอนกินผักกินหญ้าของมัน เนื้อดีแข็งแรงโดดพริ้วพริ้วเลยนะนั่นน่ะกินแล้วไม่ป่วย
ครับ
ถ้าว่าซื้ออาหารเม็ดให้กินนะนะ ปลาก็อ่อนแอเนื้อก็ไม่ดีคนกินก็ป่วย
อืม
นี่ ผักโอ้โหดินดีซะอย่างผักงามผลไม้ดินดีซะอย่าง ตั้งกับพริกไปจนถึงทุเรียนมันงามไม่ต้องไม่ต้องใส่ปุ๋ย แต่เงื่อนไขคือดินดี
ครับ
ทั้งโลกเขาตั้ง สมัชชาดินโลกขึ้นนะชื่อว่า Global Soil Partnership จี เอส พี เขามีมติ เมื่อห้าปีที่แล้ว ให้มอบรางวัล ดินโลกโดยใช้ชื่อกษัตริย์ไทยเพราะก็เอารางวัลน่ะมาถวายท่าน
ครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยชาติเพื่อมนุษยธรรม Humanitarian Soil Scientist นี่เขามอบรางวัลถวายรางวัล แล้วก็มอบไทยเป็นเจ้าภาพ ปีแรกเขาบอกว่าทำไงทั้งโลกเนี่ย เจ้ารางวัล King ภูมิพล World Soil Day Award ไปเป็นรางวัล ประกาศเลยปีแรกเขาบอก be the solution to soil pollution ดินนี่ต้องไม่มีมลพิษ
ครับ
ยาฆ่าหญ้าไม่ต้องใช้ ปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้ กระแสเรื่องนี้มาแรงขึ้น ปีที่สองเขาบอกฝนตกลงมาอย่าให้ชะเอาท็อปซอยเอาหน้าดินเนี่ยไป
ครับ
เขาใช้คำว่า stop soil erosion save our future คือหยุดฝนที่มันชะเอาหน้าดินขุ่นๆออกไป ฝนนี่จะไหลไปก็ได้แต่ต้องใสนะครับ เอาตะกอนเอาเก็บไว้หน้าดิน
ครับ
และปีที่สามเขาบอกอย่าไปปลูกพืชอย่างเดียว ให้ใช้คำว่า soil biodiversity คือสร้างให้ปลูกให้มันหลากหลายเหมือนสวนสมลม
อ่า
เหมือนป่า เหมือนป่ายาง มีทุกอย่างในป่ายาง ไม่ใช่มีสวนยางอย่างเดียวเหมือนเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมหรือ หรือผลไม้ภาคตะวันออกเนี่ยมีเดินเข้าไปในสวนโอ้โหมีต้นไม้เป็นร้อยกว่าชนิด มีผักมีหญ้ามีหน่อแดง
คนโบราณโบราณก็ทำแบบนี้มานานแล้ว
มีขมิ้น ใช่ แล้วนี่ระดับโลกเขามีมติกันสมาชิกทั้งโลกเขาฟันธงนายกไม่ใช่ไม่รู้เรื่องไปเซ็นสัญญากับเขาไว้
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าไม่เอากลับมาทำมีเอาไปทำไม่กี่ประเทศ
นายก นายกที่ผ่านไปใช่ไหมฮะ
ทุกคนที่ไปเซ็นสัญญาเขาไว้
<laughs>
ทุกคนรู้เรื่องทั้งนั้นเนี่ยเพราะเรื่อง
อืม
เรื่องนี้นายกทั้งทั้งประเทศ
อืม
รู้เรื่องทั้งโลกรู้เรื่องหมด
ครับ
และปีถัดมาเขาบอกดินเค็มนี่แหละมันจะทำให้คนอดอยาก ก็ต้องแก้ปัญหาดินเค็มเขาใช้คำว่า
อืม
halt soil salinization halt ที่แปลว่าหยุด
ครับ
แล้วก็ boost boost ที่แปลว่าเพิ่ม
เพิ่ม
productivity เพิ่มผลผลิตขึ้นมา พอวิธีแก้ดินเค็มนี่มันง่ายนิดเดียวครับ อย่าไปเผาฟางทิ้ง เอาใบไม้เอาฟางเนี่ยห่มเอาไว้อย่าเผาทิ้ง
ครับ
พอแดดไม่เผา น้ำก็ไม่ระเหย มันก็ไม่ดึงเกลือขึ้นมา ก็ง่ายๆ แล้วพระเจ้าหัวเคยตรัสไว้แล้วว่า อย่าปอกเปลือกเปลือยดิน ท่านตรัสง่ายๆ แต่คนไทยมันฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจ
มันไม่ตั้งใจฟัง ผมว่ามันไม่ตั้งใจฟัง
อืม ไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจศึกษา ไม่ตั้งใจในความประณีตไม่คิดจะทดลอง
ไม่คิดจะทดลองอ่าไม่คิด ใช่ ไอ้นี่คือทั้งโลก และเขาก็ความรู้เหล่านี้เอามาจากกษัตริย์ไทย แล้วเขาก็ยกย่องกษัตริย์ไทย ถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดิน ทำไมเมืองไทยมันไม่สนใจกัน
อืม
มันต้องบ้ากันทั้งประเทศทำตาม พอทั้งโลกเขาเอาไปยกย่อง
เขาทำแล้ว
แล้วรางวัลเนี่ยเขาให้ใช้ชื่อพระเจ้าอยู่หัวไทย วันดินโลกเขาเอาวันเกิดกษัตริย์ไทย ทำไมรัฐบาลมันไม่กระดิกมันเพิ่งเอาจริงกันตอนผมไปนั่งในกระทรวงเกษตรนั่นแหละขออนุมัติ
อืม
รัฐบาลทำเรื่องนี้ประสานให้ทุกจังหวัดทุกอำเภอให้ทุกหน่วยช่วยกันทำแต่นายกไม่ไม่รู้เรื่องไม่สั่งสักอย่าง
อืม
มันก็ไม่คึกคักรองนายกสั่งเลย
อืมเอาให้สนุกเอาให้สนุกกันเลย
ผู้ว่าทุกคน นายอำเภอทุกคน ทุกหน่วยราชการ
ครับ
รัฐ ภาคประชาชนใครมาร่วมมือมีรางวัลภาคเอกชนใครสนับสนุนมีรางวัล
ครับ
มีเหรียญให้ ผมเนี่ยไปยุตอนนั้นคุมกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ไปบอกท่านบู้นะท่านบู้เดี๋ยวนี้มาเป็น เลขาธิการสทนชตอนนั้นท่านเป็นทิบดีบอกท่านบู้ สร้างอาสาสมัครฝนหลวง ให้ในล้านคน
ครับ
ล้านคนนี่มอบปีกฝนหลวงพระราชทานเลย ให้ทุกคนนี่รักษาดินให้สมบูรณ์
อืม
ให้ดินเนี่ยมันอุ้มน้ำให้ดี ปลูกต้นไม้สร้างหนองน้ำประจำบ้านให้มันคายน้ำขึ้นไปมีความชื้นสัมผัส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดปีกให้เลย
อ่าไปวัดได้ด้วยซ้ำ
ล้านคนเลยวัดได้เอาเครื่องมือไปวัดโป๊ะ
อ่าความชื้นสัมผัสใน area นั้นในพื้นที่หมู่บ้านคุณ
มันบอกเลย แล้วใครทำแบบผมเนี่ยทำแบบมาบเอื้องง่ายมาก เค <coughs> รื่องมือไปตั้งวัด มันบอกเลย organic compound โอ้โหดีกว่ามาตรฐาน
อืม
ใช่ไหมกลิ่นที่เกิดจากความเน่าเสียของไม้ของป่าไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้โห ยี่สิบ กรุงเทพนี่ปาเข้าไปสองร้อยแล้วมั้งสองร้อยกว่า
ครับ อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม พี เอ็ม สิบ สามสิบ คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์วัดคุณภาพอากาศความชื้นสัมผัสสูงทำฝน แรงทำฝนหลวงเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
นี่ไงให้ประชาชนทุกคน ร่วมถวายเทิดพระเกียรติด้วยการสร้างความชื้นสัมผัสให้ได้หกสิบองศา สั่งท่านทิบดีทิบดีบอกอาจารย์ครับมันลำบากครับ เอามันง่ายง่ายแล้วจะให้มึงมาเป็นทิบดีทำไม ก็มันยากไงถึงได้ต้อง
มันยาก
ก็ยากไง
ก็ทำ
มันถึงต้องช่วยกันทำแต่ว่าถ้านายกรู้เรื่องนายกบอกเอาจริงผมจะหาตังค์ให้คุณถ้านายกสั่งเพราะรัฐมนตรีสั่งเขาไม่ทำเราก็ย้ายไม่ได้แต่ถ้านายกสั่งถ้าคุณไม่ทำ
เออ อืม อืม
ผมมีตำแหน่งแขวนเอาไว้นะครับ
อืม
ร้อยตำแหน่งนะครับไม่ทำกรุณาเชิญมานั่งตบยุงที่นี่ก็จะดิ้นทำกันหมด
อืม ครับ
คือราชการเราบางทีก็ต้องใช้อำนาจเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่สั่งให้ทำดีๆแล้วหนุนเสริมให้เขาทำเหมือนลูกอะลูกต้องขยันนะปีนี้ต้องสอบให้ได้เนี่ยสอบตกอีก พ่อไม่ให้ตังค์นะถ้าสอบได้จะมีรางวัลอย่างงามให้และมันต้องสร้าง
ครับ